กราบสวัสดีท่านผู้ชม ด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมา เอ่ออยู่กับรายการ Eternal รายการ Eternal Entoy นะครับ วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีลงมอสแล้วก็วิธีขี่หมีนะครับ แล้วก็ เราสามารถบังคับหมีได้นะครับ ครับ ตอนนี้เราอยู่ในเวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์จุดสี่จุดศูนย์ นะครับ ซึ่งมันกลับเหมือนเดิมแล้วนะครับ ครับก็ คออาจจะแหบนิดนึงครับ เพราะว่าเป็นไข้ครับ เป็น ไข้หวัดครับ ไข้หวัดแล้วคอ ครับ ครับวันนี้ ก็ไปดูกันเลยครับ ขอตัดคลิปแบบครับ ครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในมายคราฟเรียบร้อย ก็กดไปเดี๋ยวนะ ขอโทษทีนะครับมันแหลกกดเข้าไปคำว่าตัวนะฮะ กดเข้าไปตัวนี้ครับ เอ่อปรับแบบไม่มีหัวใจนะ ครับ ถ้ามันขึ้นแบบนี้ขึ้นมาก็ให้คุณกดตัวนี้ครับ กดบวกครับ ก็ไปดูกันเลยครับ ครับ ครับทีนี้เราก็ หาที่โล่งๆ แป๊บเดียวครับตัดคลิปครับ ครับตรงนี้เราก็เจอที่โล่งแล้วนะครับ ให้คุณเอ่อเดี๋ยวนะครับ ให้คุณ เตรียม เอ่อไข่หมี แล้วก็ไม่ต้องเอา ไม่ต้องเอาไอ้ตัวขี่ม้านะครับ เอาแค่ปลาก็พอครับ เอาหมีมาสักตัวหนึ่ง แล้วก็อันนี้มาครับ ครับ ทำขึ้นภาษาอังกฤษก็กดครับ ครับ ทีนี้ที่บังคับนะครับ ถืออย่างอื่นมันก็จะไม่ไปให้เรานะ ต้องถือปลานะครับ ให้เราหัน มันก็จะหันไปตามเราจะปรับมุมมองครับ เป็นมุมมองส่วนบุคคลที่สามนะครับ ครับครับ ตอนนี้เราก็ขี่หมีนะครับ เราขี่ สามารถสามารถบังคับได้ด้วย ครับ ตอนนี้เราขี่หมีอยู่ ไม่ต้องเอาอันนะครับ อยู่ที่ขี่ม้า ครับ ไม่ต้องเลยครับ ตอนนี้ขี่หมีได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ครับ เออเดี๋ยวครับ ครับ เราขี่หมีได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ไม่ต้องไปกดตัวนี้ครับ อย่าบัดไปเองของมัน แค่ให้เราถือปลาไว้ ถ้าเราไปถือเงินอย่างเงี้ย อ่ะ มันไม่ไปตามเราแน่ฮะ ครับ ต้องถือปลานะครับ มันถึงจะเดิน แล้วก็เลี้ยวตามเรา ครับ ครับเอ่อ ดูวิธีลงกันเลยนะครับ นี่ครับเป็นวิครับ นี่เป็นวิธีลง นี่ก็เป็นหมีนะครับ ครับนั้นมันจะตีเรานะครับต้องถือปลานะครับ แล้วก็มันก็จะตีช่วยเรานะ ครับ นี่ให้คุณ มันจะมีตรงนี้คำว่าดาวน์โหลดให้คุณดาวน์โหลดไปแต่ผมดาวน์โหลดเรียบร้อย ไปเจอกันใน มายคราฟ ครับตอนนี้เราก็อยู่ใน มายคราฟ เรียบร้อยนะครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพราะไม่พลาดคลิปใหม่จากผมนะครับ สำหรับ add-on นี้ก็ง่ายๆนะครับ สำหรับคนที่อยากขี่หมีนะครับ ในเวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์จุดสี่จุดศูนย์ นะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ